นี่เราก็จะผ่านเขาจูกเห็นไหมนะเดี๋ยวก็อดซิลล่าอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ขนาดหมายังมีเชือก
รอเคี้ยวแต่เรารอกินอย่างเดียว
ถ้าอยากรู้ว่ามันร้อนหรือยังให้เอามือจุ่มลงไป
ผมไม่แน่ใจนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้มันจะมีสัตว์ร้ายรอผมอยู่มากเราก็จะขึ้นมากราบพระพุทธรูปองค์ดำไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ มะพร้าวทุยจะฮุบสวนทุเรียนอันนี้มาเป็นของเราให้ได้
เดี๋ยวมาเจอกัน
เออกูทำเพื่อ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวแสบรันเนอร์รันเนอร์ที่ไม่ได้เจอแค่เรื่องวิ่ง วันนี้นี่เห็นกระเป๋าเดินทางแล้ววันนี้เราจะไปไหนกัน นะก็จริงๆแล้วผมก็มีลูกใช่ไหมครับมีลูกแล้วก็พอมีลูกปุ๊บลูกผมก็มีแม่แม่มันก็มีแม่อีกนั่นก็หมายถึงว่ามันก็ต้องมียายนะครับพอมียายปุ๊บเนี่ยงั้นวันนี้ผมก็จะพาไปบ้านคุณยายหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านคุณยายหนึ่งวันนะเราจะไปเจออะไรกันบ้างซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับเราจะเจออะไรกันบ้างจะมีอะไรกินไหมหรือว่าจะไปมีกิจกรรมอะไร นะครับก็เดี๋ยวไปลุยพร้อมกัน Let's go เดี๋ยวเรามาแวะเติมน้ำมันกันแป๊บนึงนะครับ มี Blue Card มี Blue Card ถือไป ซื้ออะไรนะ
น้ำเป๊ปซี่แล้วก็ปั้นแฮมกับไส้กรอกคือแฮมที่มีพริกอย่างนึง
เออ นี่ครับหาอะไรรองท้องก่อนที่เซเว่น เหมือนเดิมครับไปไหนไปไหนเราก็แวะเซเว่นกันตลอดโอเคเอาไปลุยกันต่อลุย
ลุยต่อ
โอ้ดีครับท่านผู้ชมระหว่างทางผมผ่านตรงนี้ครับจริงๆตรงนี้ถ้าไปบ้านคุณยายนี่เราก็จะผ่าน ก็เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือ เขาจูก โยโย่ อ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับตรงนี้ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โหเป็นไงทุกคนทำอะไรกันอ่ะ
ต้องเอา
เรียกว่าปลาหินฉโลโมซี
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมน่ะเดี๋ยวมันมันจะมีก็อดซิลล่าอยู่ตรงตรงนู้นอ่ะ
โอ้
ฮะ เห็นป่ะ ก็อดซิลล่าเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
นั่นน่ะเดี๋ยวดูตรงนู้น ดูตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหม มีก็อดซิลล่าอยู่
เห็นเห็นเห็น เห็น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 อยู่
เห็นยัง ไม่เชื่อดู ฟึบ อ่านั่นไงก็อดซิลล่า
ว้าวว้าวว้ ว
เฮ้ยไอ้จุนมึงทำอะไรของเขาวะ
ไม่มันมันวางอยู่
ทำเขาพังไหมเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้เขาจะเป็นที่เช็คอินอ่ะสวนสุขภาพแล้วก็ ให้ทำกิจกรรมแล้วมีที่นั่งด้วยโอ้โหที่นั่งเนี่ยโอ้โหพังแล้ว
เอิง
พี่ไม่ได้ทำ
ดูเอิงนี่พ่อ
ชอบทำลายล้าง
แล้วฝนอ้อยแล้ว
ฝนมาโอ้นี่นะครับท่านผู้ชมวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยนะ ฝนน่ะฝนน่ะดูดิ ฝนน่ะมืดเลยครับทางนู้น
มันมาแล้ว อาซา
ตอนเมื่อกี้ผ่านมาก็ตกแล้วมาตรงนี้ก็เริ่มอ่อยแล้ว อ่อยฝนอ่อยคนระยองเรียกฝนอ่อยฝนอ่อยคืออะไรวะเนี่ย
ฝน
ฝนอ่อยคืออะไรไอ้จุน
ฝนปรอย ฝนอ่อยฮะ
ฝนอ่อยคืออะไร
ฝนมันไม่มีชีวิตนี่มันจะอ่อยได้ไง
โอ้อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย
ฝนปรอยไง
ถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่แหละครับบ้านคุณยาย นู่น
ถึงกันแล้ว
เดี๋ยวสวัสดีครับ นอนถุง
ก็มากันเนี่ยไงแม่แก
อ้าวยังไม่ได้ดับอ่ะ จริงดิ ลืมดับรถเฉย
ไปไปกับลุงไปให้ลุงพาไปฉี่อะ
ถึงไปไหนเลย เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยฉี่แล้ว
มานี่
อ่าไป
มานี่มานี่มาเร็วมาเร็ว
ไป
เร็วไปกลับบ้านกัน
ถือดีนะ เอาของก่อน ไม่ถือทำไม นี่คุณยายมาแล้ว สวัสดีครับเช้าดีครับ พูดดีครับ เฮ้ยระวังแตกนะน้องเช่
ไม่ตกหรอก
ฮะ
มือเดียวได้
อ๋อเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พี่ตากเดินไปก็ถือมะเขือไปด้วย
กิน เออโอ้ย
มะนาว
มาเขียมาเขียถึงแล้ว เผื่อ เราจะได้ ชมบรรยากาศ นี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ
ก็เขาเซ่
เฮ้ยรีวิวหน่อยสิอาจุน
นี่ไง
คือ เฮ้ย โหมันยอดมากจอร์จ มันสามารถพับเป็นเตียงนอนได้ ครัวนะครัว
ทำการเปิดไฟ
โอ้ อืมอืม
โอเค
โอ้
นี่ของกินแบรนด์ไก่ซุปสกัดไม่มีไก่ผสม ของแท้แน่นอนของปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์
เด็กผสมไหม เออ
คำคมคำคมคำคม
เก่งๆกันนะ
ขนาดหมายังมีเชือกและเมื่อไหร่เชือกจะมีหมา
อะไรเนี่ย
สุขสันต์วันแม่นะครับตาช้าง ครับ
ชิว ครับ สักพักไม่ใช่เอาแข็งใส่ไว้สูงหัว
อืม ไข่เกี๊ยว นี่เรากับเทคนิคการห่อเกี๊ยว ไก่นะ โอ้ วันทำอะไรกัน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
คำคม ครูอ้อมต้องทำเป็นเฮ้ย ครูอ้อม
อยู่วิลูกขุมขน
โอ้ต้องเกี๊ยว ได้ข่าวว่าเกี๊ยวเสร็จแล้วนะครับเราลองกินก็มาดูก่อน
คนละที่
ยังไงโอ้เลย
เอาเส้นใส่
เออ
มามา
จับเส้นก่อนใช่ไหม
อะไร ซึ่งโอ้
เครื่องเน้นๆ นี่ อ่าไป
อร่อยเลยครับ
ไม่ต้องเยอะ ซึ่งโอ้ ได้เวลากินแล้ว เกี๊ยวแต่เรารอกินอย่างเดียว เกี๊ยว กินเกี๊ยวก็เหมือน ไปเดินเที่ยวเดี๋ยวโดนพวกนักเลงใส่เดี่ยวกินเกี๊ยวใช่ไหมอร่อยเฮ้ย
ดูดูรองเท้าดิ
โอ้ฟุตบอลฟุตบอล
เห็นไหมรองเท้าซื้อมาแพง
โน่นโน่น โชว์ skill สับขาโอ้โหมันจะมาเตะอะไรตรงนี้เรา โอ้เฮ้ย
โอ้ย
เล่นน้ำไปแล้ววะ เชฟเชฟ
เอาสองลูกเหรอ
เผื่อไง
เชฟองเชฟอ่ะ
เช
ทำไข่เจียวอย่าลืมอย่าลืมใส่น้ำปลาด้วย แต่มะนาวอีกนิด เกลือหน่อย
จะเอาช้อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาเจอกัน การคน เห็นไหมแบบนี้ นี่มันจะใส่มัน เราให้มันร้อน ถ้าอยากรู้ว่ามันร้อนหรือยังให้เอามือจุ่มลงไป ใช่ไม่ใช่ดีไข่อะไร ที่เหลือก็เหรอ
มีคำคม ความรักก็เหมือนไข่เจียว เมื่อมันมีเดี่ยว มันก็ต้องมีไข่เจียว
อะไรวะ อ่า
นี่เสร็จแล้วนะครับทำการเอาไปโปะบนข้าวที่ร้อนร้อน อืม โอ้ย แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ บ๊ายบาย
เอาละครับก็วันนี้เดี๋ยวนอนบ้านคุณยายหนึ่งคืนนะครับแล้วพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อ
อะไรอ่ะ
เอาไว้เช้าค่อยไปลุยกัน คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันครับ
วันนี้ก็ไปวัดไง
อ้าว นอน เอาละครับนี่ก็เช้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะพากันไปทำบุญที่วัดแถวบ้านคุณยายเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันที่วัดเลย Let's go อ้าวเขาสวดแล้ว อืม ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม
แล้วไปไหนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วโอ้ย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับนี่ครับบรรยากาศ และนี่ โอ้ หนักจัด ทุกคนผมออกจากวัดผมเจอพระพุทธรูปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทางขึ้นจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ดู โอ้มีแต่ป่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนนะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ด้านข้างมีสระน้ำนะครับ โอ้ตะไคร่เต็มเลย โอ้ผมจะเจออะไรบ้างครับเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้มันจะมี สัตว์ร้ายหรือจะมีอะไร รอผมอยู่บ้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกุฏินะครับของสำนักสงฆ์นะครับ นี่ครับผมจะเดินไปถึงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูป องค์ดำนะครับดูนะครับด้านล่างที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่ซึ่งผมเดินมาจากตรงนู้นนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เดินมานิดนึงก็ เหนื่อยแล้วจะบอกว่าที่นี่ผมก็เคยมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมถึงผมจะมาบ้านคุณยายหลายรอบแล้วแต่ว่าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกเนาะเราก็จะขึ้นมากราบพระพุทธรูปองค์ดำสักนิดนึงนะครับ ในระหว่างที่รอ ยายทวด ทำบุญอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ เราจะถึงแล้วเราจะถึงกันแล้ว นะครับอยู่กับผมก่อนครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้ดูนะครับ อยู่บนเขาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับรวมถึงแล้ว ผมพามาดูป้ายนะครับ ชุบชุบ นี่ครับพระพุทธเจ้าองค์ดำ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมขึ้นมากราบองค์ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมด้านขวาที่ผมสังเกตเห็นมี โบสถ์อยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ น่าจะอยู่ ใกล้ๆกันนะครับแต่ เนี่ยครับเดินต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า พื้น นี่มี ตะไคร่นะครับเขียวๆอยู่ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่านะครับเรามาดูกัน ผมว่าด้านบนนี้คง ไม่ได้มีการใช้งานมานานแล้วนะฮะ เพราะว่าค่อนข้าง รกเลยทีเดียว แต่ผมคงไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างแล้วผมก็ โอ้เสียวหลังอยู่ครับตอนนี้ โอ้แต่ทางเดิน ขึ้นลงอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เมื่อกี้ไปขึ้นทางนู้น นะครับค่อนข้างลำบากโอ้ทางนี้เป็นบันไดขึ้น โอเคครับก็เรียบร้อยเดี๋ยวเรากลับไปที่ศาลากันดีกว่า ไป โอ้ลงมาแล้ว นี่ โอ้
เฮ้ยน้ำออกแล้วนี่ กินดูดิ
โอ้และนี่นะครับนี่คือ มะพร้าวทุยนะครับผมเพิ่งเคยกินครั้งแรกมันมีน้ำด้วยนะ นี่แล้วก็กินได้ทั้งทั้งลูกเลยนะครับ เออมะพร้าวทุย โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูนี่ สวนทุเรียนกว้างใหญ่มาก โอ้ที่บ้านคุณยาย โอ้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ฉันก็มีแผนการแล้ว ในเมื่อคุณยายมีสวนทุเรียนมากมายขนาดนี้ เราจะต้องวางแผนที่จะฮุบสวนทุเรียนอันนี้มาเป็นของเราให้ได้
ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานู่นของเราอยู่ตรงนู้น
เอองั้นไปไป อันนี้เดี๋ยวก็ได้เวลากลับไปแล้วนะครับมาทีไรมาทีไรคุณยายก็ให้ตังค์ตลอดเลยใช่ไหม
กลับแล้ว ไปดูกัน ใช่
หายแสบตายัง
เออนะครับ คุณยายก็ให้ตังค์กลับไปตลอดแหละครับ
เอาเนี่ยมะพร้าวเนี่ยไม่เอาเหรอ
เด็กๆชอบ
เอาป่ะ เออ เก็บนะ
เตรียมตัวเดินทางกลับกันเลยนะครับ ไป โอ้
ก็ไม่รู้เห็น
ไป เดินทางกลับได้
Let's go.
Let's go.
โอ้ หน้านี้มันไม่ลง
อาจจะต้องไปไกลกว่านี้ก็ได้
พอแล้ว
แถวมันเหวอไม่ดูมันเหวอ
มันโจมตี
ส่งกระจก ส่งตรงกระจกอะได้ มันน่าเหวออยู่น่ะ
เฮ้ยพวกมาเหรอ
แม่มีเคี้ยวอะไรอยู่
นี่นะครับจริงๆแล้วผมจะแวะมาวัดเขาวงกตนะครับ เพื่อจะมาดูลิงนะครับ แต่วันนี้ช่วงนี้ลิงไม่มีเลยนะครับ รู้สึกเขาจะห้ามให้อาหาร แล้วก็ลดปริมาณลิงที่จะมาด้านล่างนี้อยู่นะครับ อันนี้แต่ผมเจอตัวเดียวนะครับ เจอลิงหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เอาแล้วครับ งั้นก็ไม่ดูไม่ต้องดูกันแล้วก็มีแค่ตัวสองตัวเนี่ยแหละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือถือว่าได้มาเที่ยวบ้านคุณยายแล้วก็พาเด็กๆมาหาคุณยายก็มาดูวิถีชีวิตของชนบทก็คือไม่ชนบทแล้วครับ ช่วงนี้ก็เสียงเรื่องความสะดวกอะไรมันก็แพร่ไปทุกพื้นที่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตัวแสบรันเนอร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับปิดคลิป